ครับ สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาเปิดกล่อง โต๊ะ sunny นี่ โลโก้นี้เลยครับ Black Design Made in ไต้หวัน sunny นี่ก็หลายๆคนที่ อยากจะได้ไปครอบครองครับ เนาะ ไม่รู้มันเป็นยังไงนะผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้แหละ รอมา สิบเอ็ด เดือน วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกัน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในมีอะไรบ้าง ผมสั่งมาพร้อมกับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเพจเหล็กครับ ผมสั่งลายใบไม้มา เดี๋ยวมาจะมา ติดตั้งยังไงต่อยังไงก็เดี๋ยวดูกัน เริ่มเปิดเลย มาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า อ่ะ เริ่มจากไอ้กล่องนี้ก่อน โต๊ะที่ แม่งมีแต่คน ตามหากันอยากได้ อยากได้มากตัวเนี้ย ผมว่าอยากได้มากนะ ส่วนตัวผมถ้าผมเป็น ผมชอบอยู่แล้ว Black Design อ่ะ ใครที่มีชิ้นแรกนะต้องมีชิ้นสองแน่ๆแหละ เพราะงานเขาละเอียดมาก แต่ตัวนี้เป็นตัวแรกของผมครับ บินตรงจากไต้หวัน มาถึงไทยแล้ว สิบเอ็ด เดือนเต็มๆ ไหนดูดิโห เปิดมาแม่งอลังการว่ะ โคตรเท่อะเห็นแค่นี้แม่งก็เฟี้ยวแล้ว ดูดิ โห
มันมีหูหิ้วด้วย
โห ถุงอย่างเฟี้ยว เปิดมาครับ
โอ้
เป็นไงล่ะ อื้อหือ แค่ถุงหิ้วของเขานี่เขาแบบเนียนมากอะ สวย สวยป่ะ สุดยอดเลย Black Design ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตัวนี้เป็น sunny sunny เนี่ยมัน นี่ อือหือ ดูงานดิ ดูงานของเขาดิครับ ไม้โอ๊กเบามากเลยอ่ะ แจ้งน้ำหนักสามโลหก แต่ถือจริงๆแล้วโคตรเบาเลยครับ นี่ เห็นไหม Black Design ดูโลโก้ตรงนี้เขาตีแบรนด์เป็น เหมือนเป็นสแตนเลสขัดเงาอ่ะ โคตรสวย ผมก็เพิ่งกางครั้งแรกนะครับ กางง่ายมากเลยแค่นี้เอง ฟึบ ฟึบ นี่ โคตรดีแค่นี้นั่งกินได้แล้ว แข็งแรงอ่ะ แข็งแรงมาก สวยอ่ะ ดูดิ ดูรายละเอียดดิ ดูเนื้อไม้ดิ โห นี่สกรูเขาเหมือนเป็นสกรู โพดำนะครับ แต่ว่าการยิงสกรูของเขานี่แบบ มัน มัน มันไม่ได้ยิงแบบหมักง่ายอ่ะ มันยิงดีอ่ะ มัน มันโอเคหมดเลย มันพอดีมากเลยอ่ะ อืมดูรายละเอียดกันครับ ตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับ พับมาแล้ว มันจะเก็บแบบอย่างที่เห็นนะเดี๋ยวเก็บให้ดูอีกทีหนึ่งดีกว่า เนี่ยมันจะเก็บแบบนี้แค่นี้เอง เนี่ยมันจะเป็นขาพับอย่างเงี้ย พับฟึบ พับฟึบ โอ้สะดวกเบา ไม่ต้องไปพับไม่ต้องไปม้วนอะไรให้มันไม้มันถลอกนะผมว่าผมว่าตัวนี้ดีพกพาสะดวก ดูรายละเอียดตรงขาเขาดิเนี่ย เห็นปะไม่มีรอยต่อ ไอ้รอยต่อเนียนมากเลย โอ้สวยอะไม้โคตรสวยเลยตัวนี้ แต่ละตัวไม้มันจะไม่เหมือนกันนะครับมันก็อย่างว่ามันเป็นไม้ธรรมชาตินะเป็นไม้จริงไม้แท้ นี่ ชอบชอบโคตรชอบได้กลิ่นไม้แล้วยิ่งชอบกลิ่นไม้แม่งหอมที่ผาย นี่ทีนี้ ต่อไปเป็นตัวนี้ เพจใบไม้ครับเพจเหล็กใบไม้ลายใบไม้ เรียกได้ว่าอะไรที่เป็นของ BlackDesign นี่ผมว่าแม่งแรงหมดเลยอะตอนเนี้ย ในประเทศไทยนี่เป็นเฟอร์นิเจอร์อันดับหนึ่งของแบรนด์แคมปิ้งเลยแหละ ว่านะใครๆก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้มาเปิดดูกัน ดูนี่ว่าถ้ามันใส่เข้ากันแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงวะ โอ้โห สวยครับ เนียนมากนี่ตีโลโก้ตรงนี้ โลโก้เขาก็จะเป็นแท่งๆเหมือนแท่งสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย สวย งานเนียนนะครับดูแล้ว ไม่รู้เขาทำยังไงเนี่ยยิงเลเซอร์ตัดพับมายังไงไม่รู้แต่ไม่มี เรื่องความคมสีไม่มีถลอกนะครับอบน่าจะเป็นสีอบอย่างดีเลยแหละ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะว่า พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเท่ขนาดไหน แต่ใส่ยังไงยังไม่รู้เดี๋ยวขอลองดูก่อน ใส่ยังไง ใส่ยังไงวะ อ๋อใส่อย่างนี้เหรอ อืมผมไม่เคยใส่อ่ะ ใส่อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่
นี่น่าจะใช่ข้างนี้ หรือเปล่า
โอ้นี่ ใส่แบบนี้ครับใส่เข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้ ใส่ได้ทั้งสองฝั่งแหละใส่ได้ทั้งสองฝั่ง
ไม่รู้
ทั้งซ้ายทั้งขวา ดูดิ โอ้โห เนียบอะโคตรเนียน โคตรเนียนนะครับเนียนสุดๆสวยไหม ผมว่าสมกับที่รอนะสิบเอ็ดเดือนโอเคนะครับ ให้ชมกันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมขอนั่งดูรายละเอียดคนเดียวเล่นๆก่อน ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาแกะกล่องอะไรต่อเนี่ย เด็ดเด็ดเหมือนเดิมแน่ๆถ้าไม่เด็ดเราก็จะไม่อัดคลิปให้ดู เด็ดแน่นอนครับสวัสดีครับ
บาย